ไอ้เหี้ย วันนี้กูจะมาเล่นไหมครับเซิร์ฟปัญญาอ่อน กวนตีนเด็กประสาท โอ้เยอะใช้ได้โอ้ โอ้ my god พระเจ้าจอร์จเป็นยอดมาก เฮ้ย แต่มาแล้วก็จะฆ่าพวกมึงโอ้โห กดจีบกันได้แรกของ เลยวะ แรกของได้เหรอ โอ้ เราก็จะมาขโมยของกันนี่นี่นี่ แม่งเลยวะ โอ้โห โอ้โหไม่อยู่ คนก็ นี่ อะไรวะ โอ้เบ็ดเบ็ด ตกป้า ไปแล้วเนกี้ค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ที วี เอล พี โอ้โห โอ้โห กูไม่อยู่อะไรอีก โอ้นี่แหละโค ไม่ถึงไม่ถึง ถ้าใครขว้างน้ำยาอ่ะ โอ้ถ้าเราเกิดมาเราก็ ไปไป ไลฟ์ที่ผาสบาย มาแม่ง เอ้ย แม่ง โอ้ชิเก้ชิเก้น อ๋อ โอ้งาพองเซ สวัสดีครับแล้วก็มานะครับ แอดเจอร์เนกีอายุสิบเจ็ด แอดโซจิบได้นะ อย่าตีกันกับเป็นแฟนคู่หูจะได้ของ ขอแค่คนเดียวเออ น้องสาวทุย ตกใหม่ กูออกเลย เงือบ อะไรอีกแล้วมั้ง ปิดคลิปใหม่